ครับสวัสดีครับผมศิลาชัย ดาบชาญกองปราบครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอเดียพันนะ
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่สอยใหญ่แล้วนะ
ครับ ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมตอนนี้
แล้วก็พี่ๆในค่ายหลายคนเลยครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้าเซนครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
น้ำหนักปล่อยสี่เก้าห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอยอดอัจฉริยะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขา
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มีเขามีหมัดครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ผมว่าน่าต่อยต่อยต่อยได้ครับมวยสไตล์นี้
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วไปแก้ไขวุฒิทีเอา
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยใคร
จงอางดำสิงห์มาวินครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนมา
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสองปอนด์
ก็เวทนี้เลยเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ มาเกินอยู่จุดเก้า
จุดเก้าอันนี้เหลืออีกนิดนึงก็เดี๋ยวไปยืดเส้นยืดสายสักนิดหน่อยนะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชัยชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ไม่ได้คุมรถเลย
ปล่อยเลย
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบเจ็ดสิบไป
คนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับไฟนี้มันทำเต็มที่แน่นอน
อ่าขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ